ใจสะเทือนแขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่องสายตามา อยากเข้าไปหา ย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัว ย่านเถือกลูกปืนของผู้เป็นผัว บอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอก ได้แต่เก็บขังเอาไว้ ภายในกฎหมายวางออก บ่มีข้อใด เป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา คันเว้าก็ยานคนได้ยิน เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหู่เศร้าหมองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับมันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีลุงลุงครับ จมูกว่าในเศร้าอยู่ครับ สุขภาพหายไวๆขอบคุณครับ เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตา ไหลยาวคิดเห็นคราวแต่กี้เอาเล่นร่วมกัน สวัสดีแม่แหม่มครับ โตเฮานั้นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าคู่คนงามอยู่ปสอง นี่น้อง สวัสดี
ประเพณีนะครับโดนโดนเทือของพี่น้องชาวบ้านมะโป่งนะครับที่น้องเพิ่นอุตส่าห์เอามาให้เอามาตั้งไว้ให้พี่น้องบ้านนาโป่งได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับมาชมกันโดยเฉพาะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจน้ำนะครับพ่อค้าแม่ขายก็หลายนะครับเนาะผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
มาข้างในอยู่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับอีกก็โดนแล้วครับ
สวัสดีครับโอ้ย
ผมเองนะครับได้เฮ็ดบุญกฐินหาพระใหญ่หาใหญ่นะครับอยู่วัดเทพประธานพรตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทเส้นบุญได้ว่าจ้างคณะบอยศิริชัยเนาะ
เอาก่อนเลยเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับได้ว่าจ้างคณะบอยศิริชัยใจเกินร้อยไปเบิ่งไปชมเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หาเพิ่นถ่ายรูปก่อน
ปีว่ามึงหันนี่นะครับโมเป็นปีว่าหันนี่นะครับบุญของไฟว่ามึงหันนี่ก็ได้ว่าจ้างคณะยัง ได้ว่าจ้างคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปเบิ่งว่าครับม่วนว่า ครับคนหลายที่สุดเลยออกว่าข่าว
งานเนียงน้อมื้อนี่
นะครับ
งานเนียงก่อเพิ่นว่า
ปีนี้นะครับผมเองนะครับก็ได้ว่าจ้างนะครับที่คณะบอยศิริชัยไปทำการแสดงนะครับที่วัดเทพประธาน
โอ้